มากันนะครับมาเก็บมะขามด้วยกันครับผม ทำคลิปแกะมะขามส้มกันนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ช่องโจ้สายด้วยนะครับโจ้กกอกนะครับผม เอามาดูไลฟ์สดกันด้วยครับเข้ามาดูคลิปย้อนหลังกันด้วยนะครับผม แกะมะขามนะครับผมวันนี้อยู่บ้านนะครับผม ทำคลิปแกะมะขามกันนะครับผมโจ้สายเลยนะครับผม มาดูคลิปเข้ามาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับผม คนที่ส่วนติ๊กเกอร์หัวใจรัวมันนะครับไปดูคลิป ย้อนหลังให้ด้วยนะครับผมฝาก เอฟ ซี ทางของน้องคุณหวยด้วยนะครับ เอฟ ซี ท่านทุกคนด้วยครับที่ทำช่อง YouTube ไลฟ์ช่องนะครับผมฝากเข้ามาติดตามคลิปกันด้วยครับเข้ามาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับผม แกะมะขามกันนะครับผมนี่นะครับผม สี่แกะมะขามกันนะครับผม ไม่ได้เลิกทำช่อง YouTube นะครับยังทำเหมือนเดิมนะครับผม เข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับอย่าลืมเข้าไปดู คลิปกันด้วยนะครับผม กันด้วยนะครับผม เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่กันด้วยครับ เอฟ ซี ที่โจ้กกอกกันด้วยนะครับผม นะครับที่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับเข้ามาดูคลิปดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับฝากช่อง YouTube โจ้สายลุยด้วยนะครับผม เดี๋ยววันนี้ก็จะทำคลิปลงไปเรื่อยๆนะครับผม เอฟ ซี วันนี้ก็อยู่บ้านนะครับทำคลิปแกะมะขามกันนะครับผม หารายได้เสริมทางช่อง YouTube นะครับผมไม่ได้เลิกทำนะครับ ยังทำเหมือนเดิมนะครับผม ลองเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับผม นี่กันนะครับผม ครับผมฝากช่องโจ้สายโจ้กกอกด้วยนะครับวันนี้เราเข้ามาดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม เข้ามาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับผมทำช่อง YouTube นะครับผม โจ้สายลุยนะครับผม ให้มีรายได้ ด้วยนะครับผม ให้ เอฟ ซี ทางน้องคุณหวยด้วยนะครับผมฝากกันด้วยนะครับผม นี่ก็ทำคลิปแกะมะขามกันนะครับผมอยู่บ้านนะครับผม นี่นะครับผม ขอบคุณครับที่เข้ามาดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับผม แกะมะขามตุ๊กตานะครับผมยังไม่เข้าซาเลยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับนี้นะครับไปดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับผม โจ้สายลุยนะครับ ปรึกษาน้องคนรวยกันนะครับว่าจะทำช่องใหม่นะครับแต่เอารายได้เก่านะครับแต่เอาอีเมลเดิมนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยครับฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับเข้ามาดูคลิปกันด้วยนะครับผม ทางช่อง YouTube นะครับผม ทำคลิปเก็บมะขามกันนะครับผมวันนี้อยู่บ้านครับผมไม่ได้ไปไหนนะครับผม เก็บมะขามส้มกันนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ นะครับคนที่เข้ามาดู คลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับทางช่อง YouTube กันด้วยนะครับผมอย่าลืมซื้อเหรียญซื้อติ๊กเกอร์ให้ด้วยนะครับให้มีรายได้ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับผม นี่นะครับผมแกะมะขามนะครับ ผมโจ้กกอกด้วยนะครับผมโจ้สวัสดีนะครับผม
เดี๋ยวเอ็ดไปเลย
ขุดโปะใกล้น้อยไอ้เพลประสุดใกล้น้อยมาเฮ้ กระบาใกล้น้อยแหละ
แม่มันบ่มาเลยบ่กระสุน
อืม เอ้ยบ่ม
ขังได้สิเลยจ้ะ
เพิ่นเอาเสื้อกระต่ายแล้ว
หาตะโก้ก็เลยเนาะเอาเข้าแล้วมันเข้าป่าเลย
สังกะทมมา สังกะทมมาแล้ว
สังโทรมาแล้วบอก
อืม
กำลังมาอยู่
อืม
แต่แน่นั้นว่ายังไงสัง ถึงบ่มามื้อนี้กูก็ไปเจ้าขี่มอเตอร์ไซค์ไป ยังบ่เลย
เกือบแล้วเนาะเครื่องซื้อหัวผิกมาชนกันแล้วข้างๆนากลับมาหรือชนกันพอดี
ฮะ
ว่าไปหลัดรถบักพริกนะเขาไม่กันมันมาหรือชนกันพอดี
อืม
ไปแล้วไปเลยห้องพักเลย
เราจะยังรู้เขาถ่ายอยู่
ครับ